เลิกงานค่ะ เลิกงานก็ต้องแซะกระบะทุกคัน เป่ากอง อะไร
ใส่ ใส่ชุดอะไรมาแบบนี้น่ะ
ชุดพละ
เออเขาไม่ให้ไปโรงเรียนก็ไม่ได้ไปสอน
ก็ไม่ได้ไปโรงเรียนก็เลยใส่ชุดพละมา คนขับต้องมาแซะ คนขับ ชุดไม่พร้อม ชุดไม่ได้ต้อง
ต้องสายเดียว
ต้องใส่สายเดี่ยวกางเกงขาสั้นถึงจะแซะได้ ฝั่งนู้นก็เป่ากรองนะคะแต่ฝั่งนี้เป่าไม่ได้ เพราะว่าอะไรนะ
เครื่องนอก
ต้องอาศัย เทเลอร์เสียศูนย์เป่าก่อน เว้ย ส่วนแก๊งนู้นเขาก็ ดื่มน้ำ ดื่มน้ำใสๆ หัวใจสามดวง <laughs> ถือมังคุดมาด้วยนะ ว้าวแต่แสะยากนะดินนี่ หรือว่าไม่ยาก ไม่มันไม่ค่อยมันไม่ได้ติดแบบ แน่น แสะได้อยู่ ไม่ยากเกินไป เขาคุยอะไรกันหัวเราะคิกคักคิกคักคิกคัก ฝั่งนู้นเขาแซะเสร็จแล้วเพราะว่าเขาจอดก่อน
แล้วแล้ว
ยังนู่นก้อนนู้นอยู่ข้างบนนู่นตรงจงอาง ไม่ถึง ทำอะไรอ่ะ ดื่มน้ำใสๆ
โน่
อะไร
โน่
ใครขับก็แซะสิเออ
นานใจมั้ย
อ๋อวันนี้คนนี้ขับ <laughs> ต้องไปแซะเอง
แป๊บเดียวแล้วเนี่ยเห็นไหมนิดเดียวผมตีท้ายดัง
เดี๋ยวมาดูหมอตาลแซะกระบะค่ะ เป็นหมอแต่มาแซะกระบะรถสิบล้อเอ้ย รถหกล้อ เป็นหมอแต่ไม่เห็นไปรักษาคนไข้เลยอ่ะ
คนไข้รักษา
<laughs> เดี๋ยวขอดินหนึ่งก้อน ก้อนใหญ่มาก
ไหนตัว
ไปนู่นเลยก็คือแล่นผ่านบ้านตะเหย้าไหม เออทุกไปเหย้าน่ะแล่นผ่านบ้านตะเหย้าไปอ่ะเพราะว่าบ้านไอ้มันอยู่รอยต่อได้ระบางเสียเลย เขา ข้ามโน่นสามแล้วก็
อุ้ยมันแซะง่ายดินเนี้ย
ใช่หรอคนหนึ่งไม่ได้ค่อยติด แล้วก็ได้ติดดำกันดีกว่าตีไฟทุกทุกเที่ยว
นิดเดียวเอง น่าจะกินทั้งวันแล้วมั้งเมื่อวานมังคุดอะ เมื่อวานก็ได้มังคุดจากรถมังคุดคว่ำมา ให้ทีมงานกิน
บาป
จริง มังคุดเมื่อวานอะ
บาปเขา บาป
ที่เอามาหนึ่งถุงปุ๋ยอะ เขามาจากรถคว่ำกันเด้ไม่รู้หรอ
ว่า เขารู้แต่พูดถึงกับคนบาป
เขาให้
อ๋อไม่เหรอ
เขาให้เก็บ
นึกว่าไปแอบนึกว่ากันแยกเอากัน
แต่แต่อันที่มันอยู่ในตะกร้าที่มันไม่ไม่กระเด็นออกมาน่ะเขาเอาเก็บไว้ไปขายต่อได้
เขาคัดไว้
แต่อันอันที่มันหล่นตามพื้นน่ะ
มันช้ำมันจะกลายเป็นช้ำ
เขาให้ชาวบ้านเก็บโอ้เก็บจนแบบ คนละสองถุงปุ๋ยอะ
ของใครเนี่ยเสะดำของใคร ฮะของใคร เฮ้ยหมออะไรเนาะมึง
อันนี้ก็ ราวตากผ้านะคะ แต่ ตรงนั้นตรงนั้นผ้าของใครอ่ะ จาโน ตรงนั้นผ้าใคร อันนั้นผ้าใครตาก
ไอ้ที่
กางเกงขาดเป้า
ไข่มันใหญ่มันงั้น
เดี๋ยวพาไปดูก่อน อันนี้กางเกงใครอ่ะ กางเกงมันขาดเป้าแล้วอ่ะ นี่เดี๋ยวซูมให้ดู อุ้ย เป้าทะลุ ฝั่งนู้นเขาทำกับข้าวแล้ว ฝั่งนี้ยังไม่ทำกับข้าวเลย ฝั่งนี้ ฝั่งนี้หุงแต่ข้าว อ้าวก็เห็นนะกางเกงมันขาดอ่ะ นู้นกางเกงไม่มีกางเกงขาด เป็นลูกกลมๆใหญ่มากเลย โอ้ยเดี๋ยวไปดูบ้านนู้นเขาทำกับข้าวดีกว่า บ้านนี้เขายังไม่ทำอุ้ยว่าจะเข้ารูนี้เข้าไม่ได้ <laughs> ได้อยู่ ไม่ได้ ไปทางไหนล่ะ ไปทางนี้ก็ได้
มาทำไม
มาดูว่าเขาทำกับข้าวอะไร วันนี้ได้กี่เที่ยว
ยังไม่ได้นับเลย ได้เที่ยวเดียวทั้งวัน
อืม อันนี้ทำอะไรอ่ะ
ฮะ
ทำอะไรคะ
ฮะไอ้ จัดหม้อทำไมนี่ ใครวะ
ต้อง ทำไก่อะไรสักอย่าง
เอาสี่คันเลยไหม สี่หรือห้าวะ บอยห้าห้า
พี่บอย
อันนี้ผู้จัดการเหรอ
อ่า ครับผู้จัดการครับ บอยได้
แล้วทำไมเขียนตัวหนังสือสวยมากเลยอ่ะ
ดูหน้าคนหล่อ
ไม่ชมเขียนไม่ได้ชมหน้า
เราสิบเจ็ด สิบเจ็ดไม่นี่
นี่
ไปเรื่องวะ นี่นับยัง ที่เรียนนับยัง เดี๋ยวเข้าไปในครกหรอก ไม่กันอ่ะ เอ๊ะเดือนเดือน
พริก
ไม่กี่
เขาทำอะไรอ่ะ ผัดเหรอ
เออ
ผัดไก่ ผัดเผ็ดไก่
นั่นเลย
เมื่อกี้หนูมาเกลือไปใช้
อะไรนะ
ลืมบอก
เอาไปวะ
เกลือบ้านนู้นหมดก็เลยเอามาขโมยบ้านนี้
นั่นหมูเก้าเตอ นั่นเม็ดหนึ่ง เออ นั่นไม่ต้องจดหรอกมั้งจดจดเอาเองได้จะได้ เพราะมันเป็นงานต่างหากไอ้งานนอกไง
นี่อุปกรณ์ทำครัว
เออได้จดกับตัวโอ เออ
ครกไม่ balance กับตัวเลยอ่ะ
มันมีแต่เล้งขายเถอะ
ก็น่าจะที่หนอ
อันนี้พี่ชื่ออะไรนะ
ฮะ
พี่ชื่ออะไร
ไหม
อ๋อ แม็กซ์สจวตใช่ไหม
รู้มาจากไหน
<laughs> ครกครกโคตรเล็กเลยอ่ะ
เฮ้ยเอาไปผิดเลยนี่
นั่นนะมีเครื่องพริกแกง
ฮะ แม่ร้อย
เดี๋ยวแอบเปิดครัวบ้านนี้ก่อน โอ้ บ้านนี้ของกินเขามีเยอะแยะเลยอะ แต่บ้านนู้นไม่มีอะไรเลย
บ้านเด็กสมบูรณ์เหรอ
บ้านนู้นมีปลากระป๋องอยู่สองอัน
มันมีเหมือนกัน
อันนี้ก็ อุ้ย อันนี้ไก่แมลงวัน อันนี้ก็จะเป็นอาหาร
วันมันมาเพราะนั่นน่ะมะม่วงอ่ะเขาให้
อันนี้เป็นอาหารมื้อต่อไป
เขาให้มะม่วงสุกมา
อ๋อ อันนี้เหรอ
อืมอันนี้น้อยดิ
ไม่มะม่วงมัน อันนั้นมันตอมแมลงหวี โอ้ ไก่ต้ม
ต้มก่อน
ต้มก่อน ทำไมเขาทำไม่เหมือนเรา นี่ต้มไก่ ไม่ได้จะต้มแต่จะผัด
มันลืมไงมันเก็บไว้ข้างนอกไง เอ็งอะไรวะคิว เฮ้ยคิดว่าไปทำกัน คิดว่าต้องมาทำกัน
หลังเลิกงานนะคะ ก็ต้องเป่ากอง
เอาหน้าหน้าเตา
ตรงกับเอกเลย
โอ้ยระแหก็ระแหไประแหก็ให้ตะแกซื้อให้ไหมละเนาะ
บรรยากาศยามเย็น นี่เออ ตอนนี้แดดไม่ค่อยร้อนแล้วค่ะ อันนี้เป่าเสร็จแล้วเราใส่คืน
ก็เราก็ง่ายไปเอาไปชิมได้ปุ๊ ตาไปเลย
ใส่เล็กเข้าไปก่อน
อืมใส่เล็กก่อน
ใส่อันใหญ่ก่อนไม่ได้หรอ
ไม่ได้ไม่ได้
ได้ครับได้ได้ได้
ได้
อืม
ไม่จะไม่ได้จะลองใส่ดู
มันไม่สมดุลมันไม่สมดุล
อ่ะใส่ด้วยอ่ะ ใส่วะ
มันไม่สมดุล อืม
แล้วก็
อืมดมก่อน ต้องดม
เติมก่อนว่าหอมไหม
อืม
อ่าทีนี้ไง
ยัง
เอาละโอ้ลืม
ถ้าไม่ได้เป่ามันจะเป็นยังไง
มันก็เหมือนเราเหมือนมนุษย์ ที่เราไม่ได้แคะขี้มูกขี้ดัง
หายใจไม่ออกหายใจไม่ทันหายใจไม่สะดวก
เหมือนเรา คัดจมูกอ่ะ
อืม อ๋อ มันเป็นอากาศในนี้ใช่ไหม
ใช่มันจะดูดอากาศเข้าไป
อุ้ย ถ้างั้น
มันก็เอาอากาศไปจุดระเบิดเนาะ
นี่ จ้างสิบบาท ไปเอาของคันนู้นมาเป่าด้วย
อืมไม่มีหรอกเอ้ยมีมีมีเพราะว่ารถคุณนี่นะวิ่งทางฝุ่นเยอะ
หายอีกแล้วสองออก มาอยู่นี่หายหาย
มัน
ใช่
แล้วนี่
ต้องเป่า
หายหายสองอันเหรอ
หูป่ะ มา
ต้องคิดได้
เก็บได้ใส่รถบอกเล็กหมดเลย
ให้ให้คุณบอยเป่าให้
อะไร
นู่นรถเก๋ง
โอ้ไม่ถอดหรอกเหนื่อยแล้ว
เออ เป่าให้เท่าแก่หน่อยดิ
แต่รถเจ้าของยังเอาบลอดอยู่
เร็ว
เงินเดือนไม่ออกนะเว้ย
บอกกับซาง
ออกแล้วเหรอออกแล้วไม่ใช่เหรอ
โอนให้แล้ว
แล้วแต่สิออกก็ออกเลยเลย
ไม่รู้
อะไรวะแล้วแล้ว